สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง Sek Food นะคะ ก็จะชวนเพื่อนๆทำวุ้นกะทิใบเตยน้ำตาลมะพร้าวค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะวุ้นของเราก็จะไม่คายน้ำค่ะ หอมหวานเย็นชื่นใจกันเลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ทำการต้มน้ำให้เดือดแล้วก็นำใบเตยหั่นเป็นท่อนนะคะ10ใบค่ะ ต้มให้ได้สีน้ำใบเตยนะคะ และอีกส่วนค่ะก็จะเป็นน้ำใบเตยสดค่ะ เราใช้ใบเตยอยู่ที่ 6-7 ใบหั่นท่อนตามด้วยน้ำเปล่านะคะ 75 ml ปั่นให้ละเอียดค่ะ จากนั้นเราก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่นะคะ เราใช้น้ำใบเตยอยู่ที่ 75 ml ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำใบเตยต้มนะคะ อยู่ที่ 500 ml นะคะ ตามด้วยผงวุ้นค่ะ 3 ช้อนชา คนเล็กน้อยแล้วก็นำไปต้มได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำใบเตยร้อนอยู่แล้วค่ะ และอีกส่วนนะคะก็จะเป็นวุ้นกะทิค่ะ เราใช้กะทิอยู่ที่ 450 ml ตามด้วยผงวุ้นนะคะ อยู่ที่ 2 ช้อนชาครึ่ง พักวุ้นนะคะให้อิ่มน้ำค่ะ ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็นำวุ้นใบเตยของเรานะคะ มาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดค่ะ เราใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ พอผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 100 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตยสดค่ะ อยู่ที่ 75 ml นะคะ ใส่ลงไปเลย เราก็คนนะคะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ เราไม่ต้องเป็นไฟแรงนะคะ ใช้เป็นไฟอ่อน ถ้าเราใช้ไฟแรง น้ำใบเตยของเราก็จะเป็นตะกอนสีเขียวเป็นเม็ดๆค่ะ เราก็จะต้มด้วยไฟอ่อนแบบนี้นะคะ ประมาณ 5-6 นาทีค่ะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอมของใบเตยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำวุ้นของเรามาเทใส่ภาชนะค่ะ วันนี้แอดก็จะใช้เป็นถ้วยจีบนะคะ เป็นพลาสติกขนาด 1 ออนซ์นะคะ เราก็จะใส่ประมาณครึ่งถ้วย หรือว่าจะเลยครึ่งถ้วยมาเล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็จะพักวุ้นทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็นำวุ้นกะทิของเรานะคะ มาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นนะคะ ละลายให้หมดค่ะ เราใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อผงวุ้นของเรานะคะ ละลายดีแล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปอยู่ที่ 100 กรัมค่ะ ใครชอบหวานกว่านี้อาจจะเพิ่มเติมได้เป็น 120 กรัมก็ได้นะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวละลายดีค่ะ อันนี้ก็ละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะวุ้นใบเตยของเราก็เซ็ตตัวประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำวุ้นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ มาเทใส่พิมพ์ของเราให้เต็มพิมพ์เลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็เทด้วยการใช้ช้อนนะคะ เราจะไม่เททีเดียวหมดนะคะ จะทำให้วุ้นของเรานะคะ ไปนอนก้นได้ ทำให้ชั้นของเราไม่สวยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมง เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้นะคะ วุ้นกะทิใบเตยน้ำตาลมะพร้าวของแอดค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะแกะมาให้ดูนะคะ จากพิมพ์ค่ะ หน้าตาวุ้นของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ชั้นของเรานะคะ ก็จะไม่แยกออกจากกัน แล้วก็ตัววุ้นของเราก็ไม่แข็งมากจนเกินไป ไม่อ่อนมากจนเกินไปค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นกะทิใบเตยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ